โอเคหนุ่มคืนหลังไป
Subscribe to my channel.
เต้ หมอเอกเปิดลูกนี้โอ้โหเตะอัดต้นต้นอะไรมาเนี่ยต้นกล้าเออ ต้นกล้ากับต้นข้าวนะครับวันนี้มีฝาแฝดมาด้วยวันนี้ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับช่องหนีเมียเตะบอลนะ มาแล้วหมอไอ้หนุ่มหลุดไปเฉยเลยหนุ่มไปยิงลูกนี้อุ้ย ห้าทีมห้าทีม เออเดี๋ยวไป เดี๋ยวต้องไปบอกว่ามีทีมต่อเปล่ามาครับที่ต้นกล้าต้นกล้าเปิดมาให้ต้นข้าว ต้นข้าวต้นข้าวล็อกต้นข้าวเปิดให้ต้นกล้าอีกทีนึงต้นกล้าเบิ้ลตรงนี้โอ้ย โด่งไปนิดเดียว ระหว่างวอร์มเดินไปไอ้ไอ้เอ็กเดินไปบอกเขาหน่อยว่าว่างป่ะต่อยครึ่งชั่วโมงก่อน มาที่หนุ่ม มาครับที่เต้
ได้
เต้มาที่พี่โบ
เวลาโดนบีบอะเตะทิ้งไปเลยต้นทำถูกแล้ว
พี่โบกระชากติดต้นข้าวเอ้ยต้นกล้าโอเค
เขาบีบอะเขาบีบกลางด้วย
มาได้บอลอยู่ มาเตะยังไงมัดพึ่งไว้ให้กับไอ้เหี้ยเพลงมาแล้วเว้ย
พี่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 
เฮ้ย บาสบาสขึ้นหลังไปให้เอ็กโอ้โห มาที่ต้นข้าก้าต้นข้าว
แต่ดีแล้วเห็น
ไอ้เกม
กว่าเขาโดน
ไปแล้วครับเกมแม่งโอ้โหเพลงแม่งมาแล้วว่ะไม่ได้แล้วเปิดลูกนี้มาโอ้โหบาสบอกไอ้สัตว์เลยเพลงมันเหลือเกิน
ได้ แต่รู้หน่อยข้างหน้า
ยุทธศาสตร์ยิงเอาต่อยบาสตัดบอลไม่ได้มาที่ต้นกล้าไอ้ต้นข้าว ไอ้เกมจะเบิ้ลให้อีกทีนึงติดพี่โบ
แต่ถ้ามั่นใจล็อกลงขึ้นมาเองเลยได้หนึ่งตัว
มาที่ต้นกล้าได้บอลอยู่ ต้นกล้าเปิดให้เกม เกมล็อกไว้ เกมยังไงเกมให้ต้นกล้า ต้นกล้าต้นกล้ากระชากไปกลางกระชากไปก่อนเปิดให้กับต้นข้าวต้นข้าวล็อกไปแล้วสวยแล้วนี้ต้นข้าวมองแล้วต้นข้าวล็อกไปหนึ่ง ไปแล้วโอ้โหต่อไปเลย ต่อไปเลย พี่น้อง ไอ้เพลงมันมาเพลงมัน
เพิ่ม speed บอล
<laughs> ช่วยเพิ่ม speed นักพากย์หน่อย
เหมือนกออยู่อะ
<laughs> มาที่พี่โบมาแล้วมาที่เต้ เต้พบกับปาชัยแล้วเอ้ยไม่ใช่ไปแล้วขึ้นหลังให้พี่เนก พี่เนกเบิ้ลลูกนี้โอ้ออกข้างไปเลย
ไม่เดียวเดียว
มาแล้วครับมาที่ต้นต้นกล้าต้นกล้าให้กับเกม จับอ้าวจับนี้เปิดต้นกล้าได้บอลอยู่ต้นกล้าต้นกล้าจะกระชากไปไอ้เกมกับต้นกล้าเรียงกันอยู่ขึ้นมาให้บาส มากระชากแล้ว มาให้กับต้นข้าวต้นข้าวเอาแล้วต้นข้าวบินบินที่ต้นข้าวยิงไกลวันนี้โอ้โหพี่เนกเซฟ โอ้โหตัวนี้แม่งยิงดีสุดยอด
ไม่งั้นตกแล้ว
ต้นข้าวจะเปิดเข้าไป โอ้ย บัวลอยต่อเลยมาที่ต้นกล้าต้นกล้าต้นกล้ายิงยักอยู่ต้นกล้าล็อกไปต้นกล้าเปิดดูนี้ต้นข้าวโอ้โหจะจอโอ้โหอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูเสียงดังทำไมวะเนี่ย ไอ้เพลงมันมันเกินไปแล้วครับหมอเอกทันไหมหมอเอกโอ้โหไม่ทัน โอ้โหไม่ไหวเติมเบียร์ก่อน ยุทธศาสตร์ไปแล้วครับ ไปที่มี่ มี่ออกขวามาต้นข้าว ต้นข้าวต้นข้าวต้นข้าวเหลงไม่เกมลูกนี้เกมเกมได้บอลอยู่เกมจะเปิดครับมาลูกนี้ต้นข้าวได้บอลเปิดลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยต้นกล้าโอ้โหตัวนี้มาใหม่ โอ้ฝาแฝด โอ้ย โอ้ยสองคนนี้เล่นดีกว่าเกมเยอะเลย เอาละครับพี่โบจะยิงลูกนี้ พี่โบเล็งแล้วพี่โบยิงลูกนี้เลียดไปหน่อยเข้ามือจ็อกไป โอ้ยไอ้จ็อกนี้โอ้โหเรากินเบียร์มาสึกลีลาเยอะเหลือเกิน มาที่บาส บาสมาต้นข้าว ต้นข้าวเล่นดี ต้นข้าวต้นข้าวเปิดมาให้กับต้นกล้า ต้นกล้ากระชากแล้วต้นข้าวมาให้ต้นข้าว ต้นข้าวกลับมาต้นกล้าต้นกล้าจับมาไม่อยู่นี่ติดหนุ่มเอาแล้วครับโตกลับมาแล้วให้กองหลังไปหมดวะเนี่ยไอทีมนี้ไม่มีกองหลังโอ้โหหวานเจี๊ยบต้นกล้ามาให้กับบาส บาส บาสเอาแล้วพี่โบตัดมาไม่ได้
ดูทรงแล้วแต่งแต่งตัวผิดนะเนี่ย
พี่โบพี่โบแทงไปลูกนี้โอ้ยต้นข้าวสกัดไม่ได้
ตัวลุกหมดเลย
หมอเอกจะเปิดเข้าไป หมอเอกหมอเอกยังไงหมอเอกเปิดลูกนี้จ็อกเจ็บเอ้ยชกชกเจ็บเฉยเลย มาดิกล้า ดิเต้ เต้มองไกลแล้วเต้เปิดลูกนี้หมอเอกแปะบอลลูกนี้โอ้โห
เฮ้ยโห เฮ้ยโห
อะไรวะเนี่ย
ไม่เอาขาไปขวางเข้าไปแล้ว
นึกว่าเข้าโอ้ลูกนี้ถ้าปล่อยอาจจะเข้าก็ได้
ถึงกับต้องเฮ้ยถึงจะเอาเต้เล่นหลังทีมนี้วางตัวไงครับเนี่ย
บาส มาแล้ว มาที่ต้นข้าวเอ้ยต้นข้าวหลอกสวยวันนี้ต้นข้าวไปแล้วต้นข้าวยังไงโยกไว้ต้นข้าวเปิดให้ต้นกล้าต้นกล้ายิงลูกนี้โอ้โหโด่งข้างๆไปโอ้โหหวานเจี๊ยบ
เฮ้ยถ้ามีตังค์อ่ะ
อะไรวะ
มีตังค์ไหม
บังอะไรวะ
ซื้อตัวแม่งก่อนเลย
พี่โบยิงนี่โอ้โหแม่งกำลัง รกเบียร์อยู่ค้างไม่ทัน
เฮ้ย เฮ้ยเอาอ่ะตีให้ได้เอาตีให้ได้เอาเว้ยพามัน
เอาเว้ย หยิบดาบขึ้นมาหยิบดาบขึ้นมาไม่ใช่คนละเพลง เอาเว้ย
บอลเบิร์ดต้องเล่นแล้ว
เสื้อเสื้อถอดให้หมด มาที่ต้นกล้า
พี่น้องใจเย็นพี่น้อง
ใจเย็นครับพี่น้องระวังระวังระวัง
ล้มแล้วล้มแล้วเตะมากเลย
ใจเย็นไอ้มึงอยู่ ต้นข้าวต้นข้าวให้บาส ไปที่กับมี่ นี่เปิดมาให้กับเกม เกมเกมยังไงเกมผูกขิกอยู่มาที่ต้นกล้าเฮ้ยต้นข้าว ต้นข้าวให้มี่มี่ยกมาลูกนี้เกมโอ้โหมงลูกนี้เขาถากไป
วันนี้ดำมาดีว่ะ
โอ้โหดิ
เพลงแม่งกระตุ้นเด็กไง
ไอเพลงแม่งคึกว่ะเพลงคึกว่ะ มาแล้ว มาที่หนุ่มหนุ่มให้เต้ เต้เปิดมาให้กับพี่โบ โบยังไงพี่โบ รออยู่พี่โบจะล็อกพี่โบไปแล้วต้นข้าวไอ้เฮียต้นอะไรวะต้นข้าว ตัดบอลไม่ได้ ต่อไปมาแล้วครับมาที่ ชื่ออะไรวะก้า
หยดหยดเปียกหมดแล้ว
โอ้ยเฮียเฮียชิบหายแล้ว ไปวางไปวางก่อนวางก่อนวางก่อน วางก่อนวางก่อน มาแล้วครับต้นข้าวต้นข้าวได้บอลต้นข้าวเปิดมาให้ต้นที่เกมเกมทะลุช่องติดหนุ่ม หนุ่มเอาแล้วมาที่ก้าแล้วเกตตาไอ้ไอ้หาบอลไม่เจอ ก้าวขวาไปที่หนุ่มเอ้ยไม่ใช่หมอเอก หมอเอกเปิดนี่ติดเกม
ถือกล้องมือซ้ายถือของ
โอ้ยตัวนี้ติดเกมไม่ดีเนี่ย
เติมยังเติมยัง
ไอ้แป๊บนึงแป๊บนึงไอ้เฮียไม่ชุลมุนอยู่บาสบังไว้บาสคืนหลังมาให้จ็อกเปิดลูกนี้ไม่มีใคร
เอาเติมเติม
หนุ่มหนุ่มเปิดไปหมอเอกออกข้างไปเลย
ตัดมัวแต่กินเบียร์เหี้ยถ่ายให้ตรงกล้องเลยไปอยู่นู่นแล้วน่ะ
ไอ้เพลงแม่งมันว่ะ มีมีให้กับบาส บาสให้กับต้นข้าว ต้นข้าวโอ้ตัวนี้ก็เล่นดีตรงนี้ต้นข้าวยังไงมองอยู่หาเพื่อนอยู่หาเพื่อนอยู่เปิดไปให้ว่าต้นกล้าสองพี่น้องมาแล้วต้นต้นกล้าก็โอ้ล็อกสวยตรงนี้ต้นกล้ากระชากไปต้นกล้าเปิดตรงนี้ก็ยิงผ่านติดพี่เอก
เดี๋ยวมันไม่เล่น
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
มาเล่นให้ผม อ่าเดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวมันมาเล่นให้ผมประจำอ่ะเพราะว่าผมบอกมันเล่นเนี่ยมันโกงเดียว
ไป
ที่นี่เขาถือว่าโกงไม่เก็บตังค์
มาแล้วครับพี่โบ มีตัดไปได้ ไอ้มีติดพี่โบอยู่พี่โบไปได้พี่โบเปิดออกมาแล้วลูกนี้ระวังครับเต้ได้บอลอยู่ลูกนี้เยียอะไรวะเนี่ย
โอ้เด็กมันทุ่มเทว่ะ
มาเก็บตัวแล้ว
ว่าแม่งเตะตามจังหวะเพลงแน่เลย
เออ
นี้บอกมาเจ็บตัว
เด็กแม่งโคตรทุ่มเทอ่ะ
นิ้วผมไม่หาย
มาแล้วครับเอาให้พี่โบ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 ล็อกไว้ให้กับก้าก้ายิงลูกนี้เอาเต้ลูกนี้ซ้ำเรียบร้อย เต้ยิงเข้าไป ใครนำมาเมื่อกี้ อ๋อต้นต้นกล้ายิงเป็นลูกแรก หนึ่ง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 
กล้าแล้ว
ต้นกล้ายิง มาแล้วมาที่เกม
เต้
กับเต้ ไปแล้วต้นกล้าต้นกล้าเจอกับกล้าเฮ้ยต้นกล้าเจอกล้าได้ไงวะเนี่ย ต้นกล้าเปิดมาต้นข้าวต้นข้าวยิงเปิดโอ้โหมี่โล่งๆเลยอะไรวะเนี่ย
ต้นกล้าต้นข้าคือพี่น้องกัน
ต้นข้าว ต้นข้าวกับต้นกล้า เป็นฝาแฝด
ฝากหน่อยดิเฮ้ยมึงกินเบียร์กินเห็นหญ้าติดแก้มเลยเหรอ
ช่วงนี้มันชุลมุนเพลงแม่งมัน ไปนะครับ พี่โบยกมาหมอเอกมาเบิ้ลเบิ้ลลูกนี้เอาเอ้ยบาสหลอกไอ้สัตว์แค่ พี่โบไงพี่โบยิงเลยลูกนี้ติดมี่เอาแล้วเตะยิงลูกนี้อีกทีหนึ่ง โอ้โหออกขาออกหลังไปเลย
คุณวิกคุณวิก
อ่าต้นกล้าต้นกล้าเปิดมาให้กับต้นข้าว ต้นข้าวต้นข้าวไงต้นข้าวจะล็อกติดนมลูกนี้ออกข้างไป
ต้นข้าวต้นกลางมันเล่นดี
ต้นข้าวต้นข้าวจะเปิดเข้าไป ต้นข้าวเปิดลูกนี้เกมจับบอลคืนหลังมาให้บาสบาสเปิดไปที่ต้นกล้า ต้นกล้าล็อกอยู่สับขาอยู่เปิดมาให้ต้นข้าวอีกทีนึง ต้นข้าวยิงเลยลูกนี้โอ้โหเข้าข้างไป อยู่ในช่วงท้ายเกมแล้วยี่สิบวิแล้ว มาที่ก้า ก้าก้าล็อกไว้ ก้ามาให้เต้ เต้เต้กับเต้กับต้นข้าเอ้ยเช่ยเต้ต้นกล้าเอ้ยต้นข้าวเฮียอะไรวะเนี่ยมากับพี่โบ พี่โบพี่โบ ลูกนี้บาสจิ้มไม่ได้คืนหลังไปที่เกม ลูกนี้เราหมดเวลา
ตัดแต้มกันดีมากดีมาก
โอ้ดีแม่งเพลงจบก่อน
Subscribe to my channel.
ต่อไป